สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คน พี่น้องเป็นยังไงเนาะทางบ้านได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันแล้วบ่พี่น้อง เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันแล้วไปทางพี่กำลังเริ่มเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่เลยพี่น้องเด้อ อากาศก็สีเย็นๆพี่น้อง ช่วงนี้ให้รักษาสุขภาพกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวฝนอยู่พี่น้องเอ้ย ให้รักษาสุขภาพไว้นะครับใกล้สิปีใหม่แล้วนะครับเนาะ อีกบ่โดนบ่นานเดี๋ยวกับปีใหม่ ก็เดี๋ยวก็มาหาพี่หาน้องมาเยี่ยมยามตามข่าวบ้านเมืองพี่น้องเฮาคือเก่าปีใหม่นะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี สิพาไปตามแนวทางของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์นะพี่น้องนะ เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์นะครับ ถึงสิเฮ็ดให้ผิดผิดหวังบ้างนะครับผิดหวังบ้าง สมหวังบ้างเป็นธรรมดาพี่น้อง ของการ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพี่น้องนะครับเนาะ มีเขามีหลุดพี่น้องนะครับเนาะทุกสำนักบ่ว่าสำนักใดก็สร้างบ่เก่งตลอดพี่น้อง นะครับ คนบอกอยู่ไทยคนออกอยู่ลาว พี่น้อง นะครับให้พี่น้องพิจารณาเอาระวังเอาพี่น้อง ลาวเขากะบ่ธรรมดา ลาวเขากะพัฒนาคือเขาว่านั่นแหละนะครับเนาะ ถ้าขอให้เดินพี่น้องขอให้แนวทางเดินถ้าแนวทางเดิน นะครับออกจากตัวเก่านะครับ ถ้าแนวทางเดินออกจากตัวเก่าถ้าแนวทางบ่เข้าทั้งเจ็ดสำนักก็ถือว่าบ่มีคุณภาพพี่น้อง นะครับ เอาพี่น้องพ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของอาจารย์แก้วพี่น้อง ใส่วันที่ก่อนวันที่ วันที่เจ็ดได้พี่น้องได้วันที่เจ็ด นะครับวันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดพย สองห้า หกแปดพี่น้องนะครับ วันที่เจ็ดพย นะครับสองห้าหกแปดเด้อลาวพัฒนา ลาว พัฒนา ลาวพัฒนาอาจารย์แก้ว แก้วพี่น้อง นะครับ อาจารย์แก้วเด้อ วิ่งบนล่างนะครับวิ่งบนล่างของอาจารย์แก้ว วิ่ง บนล่าง วิ่งบนล่างของอาจารย์แก้วตัวใดพี่น้อง อาจารย์แก้ววิ่งบนล่างเจ็ด กับแปดพี่น้องนะครับเจ็ดกับแปดเด้อ นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวพี่น้องให้ระมัดระวังกันในเด้อในการเสี่ยงโชคนะครับ แนวทางมีเข่ามีหลุดนะพี่น้อง นี่แนวทางมีเขามีหลุดของ อาจารย์แก้ว เข้าหรือหลุดแบบใดพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิได้เห็น สองทุ่มครึ่งวันที่เจ็ด นะครับ จังใดก็เห็นแน่นอนนะครับ แนวทางของเพิ่นแข็งโปกหรือบ่แข็ง เสียให้พี่น้อง มั่นใจติดตามได้บ่เชื่อถือได้บ่ นะครับ สิมีศรัทธาความเชื่อถือของอาจารย์แก้วได้บ่เดี๋ยวสองทุ่มครึ่งดูผลกันแน่นอนนะครับ พี่น้องครับมาใส่ ชุดจับคู่ของอาจารย์แก้วพี่น้องนะครับจับคู่เพิ่นจับคู่ยังไงพี่ให้น้องเนาะ อ่ะพี่น้องไปเบิ่งกันไปชมกัน เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด พี่น้องนี่คือแนวทางของอาจารย์แก้วเด้อ สวยบ่สวยงามบ่งาม มักบ่มักอยู่กับพี่กับน้องตัดสินใจเอง พ่อใจดีไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจให้เด้อ ชุดที่สองพี่น้อง ชุดที่สอง แปด ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า แปด เจ็ด เอา ลองเบิ่งดูพี่น้อง ลองเบิ่งของอาจารย์แก้วเบิ่งดูเขาหรือหลุดพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน แนวทางอาจารย์แก้ว สวยพี่น้องงาม สวยงามนะครับแนวทางของเพื่อนพ่อใส่ได้ไปมานะครับ ให้พี่น้องเบิ่งเอาติดตามเอา วันที่เจ็ดพฤศจิกายนได้อพี่น้องเด้อ สองห้าหกแปดลาวพัฒนาอาจารย์แก้ว วิ่งบนล่างเจ็ดกับแปดพี่น้อง จับคู่ให้พี่ให้น้องนะครับจับคู่ให้พี่ให้น้องเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปดพี่น้อง แปดศูนย์ แปดสามแปดห้าแปดเจ็ด พี่น้องครับแคปหน้าจอไว้นะเอาไว้รุ่น เอาไว้เป็นพยาน งวดประจำวันที่เจ็ด สองทุ่มครึ่งเข้าดูดูพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พอจะดีฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ